อันนี้นะครับก็อยู่กับ Samsung Gear เนาะ Gear S นะครับ หลักๆ สเปคคร่าวๆเขานะครับ จอ Super AMOLED นะ เป็น Curve Super AMOLED นะครับ รองรับ 3G SIM นะครับ แล้วก็ sync กับตัว S Healthy ของ Samsung นะครับกันน้ำอยู่ที่ IP67 นะครับ มี Wi-Fi Sensor Gyro ต่างๆ ใช้ Wi-Fi Bluetooth ได้ มาดูที่ตัวนาฬิกานะครับ เขาจะมีตัวเครื่องกับตัวชาร์จ ใช้หัว Micro USB ธรรมดาทั่วไปนะครับ เสียบชาร์จเข้ากับตัวนาฬิกาเนาะ เดิมทีตัวนี้สามารถทำหน้าที่เป็นตัวช่วย power bank ได้ระดับหนึ่งนะแต่แบตเบิดมันไปหมดแล้วแหละนะครับ ดูที่ตัวนาฬิกานะครับ รวมๆเห็นจากในรูปภาพเบื้องต้นแล้วเนาะ โอเค ตัวเรือนนะครับ ก็ถ้าทั่วไปมันก็พลิบได้มีเซ็นเซอร์ต่างๆ ด้านข้างนะครับ โชว์อย่างนี้แล้วเริ่มที่มันก็จะมืด เราพลิกมันก็จะสว่างนะครับ โอเค กดที่ตัวรันแล้วก็ยิ่งสว่างขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้นะ เลื่อนลงมาก็จะเป็นการปรับแสง ปรับเสียงนะครับ เสียงนาฬิกาปรับได้นะครับ ปรับแสงอัตโนมัติไหมห้ามรบกวนไหมก็อยู่ที่เลือกเอา เปิดเพลงได้ มีเพลงออก ก็ด้านข้างมีนาฬิกาเห็นไหมมีลำโพงเห็นไหมครับ ปัดไปหมดละด้านหน้าหลักหลังจากปัดลงปัดขึ้นมานะครับมีข้อแนะนำให้ติดตั้งอุปกรณ์เนาะอันนี้ผมเข้าโดยการที่ไม่ได้ติดตั้งกับอุปกรณ์ Samsung ผมขาย Samsung ไปละ ตกลงไปนะครับ ฟังก์ชันการโทรก็จะเป็นหน้าแบบนี้เลย ถ้ามีซิมนะครับ หรือว่าบลูทูธไปมันก็จะรับตัวนี้นะครับ รายชื่ออะไรต่างๆก็ลิงก์ได้ข้อความไอ้พวกนี้คือหลักๆต้องทำการเชื่อมกับตัว Samsung ด้วยถึงจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เครื่องเล่นเพลงอะไรต่างๆ ค้นพบงานของฉันนะครับ พวกนี้คือต้องเชื่อมกับ Samsung นะครับ เขาจะมีแอป Samsung Wear นะครับตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเชื่อมมือถือโทรเข้าโทรออกรับสายนะครับ ถ้าเชื่อมกับมือถือนะ การตั้งค่าต่างๆนะครับ การเปลี่ยนหน้าปัด นี่ก็นับก้าวใช้นับได้ตั้งค่าเอานะครับ ได้เหมือนกัน ตั้งนาฬิกาปลุกได้ เพิ่มเพลงได้ เปลี่ยน interface ได้ รู้สึกจะกดค้างนะครับ แล้วก็เลือกได้นะครับ นี่นะครับ ปรับได้อะไรได้ เลือกได้ว่าอยากได้แบบไหน แล้วก็สามารถเพิ่มได้ในตัว Samsung World ด้วยนะครับที่บอกไป โอเค นะครับ กดนี้สองปิดเปิดนะครับ ตึ๊บ ผมต้องการเชื่อม Wi-Fi ก็ได้ อันนี้รูปแบบเขาก็มีเปลี่ยนได้นะครับเวลากลับก็เลื่อนจากข้างบนลงมาข้างล่างนี่นะครับนี้แล้วก็มาที่เชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้นะครับ มันจะเป็น Samsung Gear S นะครับ เชื่อมหูฟังบลูทูธได้ด้วยนะ ถ้าแบบเราโหลดเพลงเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยระหว่างวิ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เล่นเพลงไปด้วยก็ได้เครือข่ายมือถือเราไม่ได้ใส่ซิม Wi-Fi อันนี้ก็ Wi-Fi ที่ผมอยู่นะครับก็เลือกได้ เชื่อม Wi-Fi ไว้ได้เรียบร้อย นี่ผมเชื่อมให้ดูนะครับเชื่อมให้ดูเฉยไม่มีอะไร เชื่อม Wi-Fi ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เปิด GPS ได้อะไรได้นะครับ ภาษาเปลี่ยนได้นะประมาณนี้ครับกับตัวเกียร์ในแง่ของใช้ Android ทั่วไปนะครับ ประมาณนี้ พอดีของ Samsung ผมขายเครื่องไปก่อนขออภัยด้วยจริงๆทำให้ไม่ได้นะครับ ไม่มีโทรศัพท์ให้ทำนะ Samsung ที่แนะนำตระกูล S S7 S8 S9 ตัว A A10 A20 A30 A40 50 60 ถึง 80 เลยใช้ได้ตระกูล J นี่จะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าอยากใช้เต็มฟังก์ชันนะมี A S Note ที่ใช้ได้หลักๆ ใช้ได้แล้วดีด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ